ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องให้เสียใจนะคะหลายๆคนนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก ทะเลาะกับคนรักแยกกันอยู่ หรือมีเรื่องทะเลาะกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาดีกันเช่นเดิมนะคะ ช่วงนี้นะคะงานอาจจะหนักงานจะเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ ไม่ค่อยได้นอน นอนไม่ค่อยหลับ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้นอนพักรักษาตัวนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจโรคหัวใจ ความดันโลหิตนะคะ ทางเดินหายใจนะคะ ช่วงนี้ระวังอาจจะโรคเก่าๆโรคเดิมๆกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรช่วงนี้นะคะ ต้องรอคอยนิดนึงนะคะ รอนิดนึง จะมีคนมาหา มีคนคิดถึง จะได้เจอเพื่อนเก่าๆ คนสมัยเก่านะคะ เพื่อนรุ่นเก่าๆ ที่เราเคยเจอ เคยคบ เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ ของคนรอบข้างจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจและไม่สบายใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีแดง สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 3610 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ